สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างคลิปคุณภาพสูงด้วย VEO สาม นะซึ่งตอนนี้ VEO สาม ได้เปิดให้ใช้บน Flow ในประเทศไทยของเราได้แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ เราจะไปดูนะครับว่าการใช้งาน VEO สาม บน Flow นั้นเรามีขั้นตอนในการใช้งานอย่างไรนะครับ เริ่มจากที่เราเข้าไปที่ Google หรือที่ Chrome นะครับ แล้วเราก็พิมพ์หาคำว่า Flow ก็ได้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ดูลิงก์ที่เกิดเว็บที่เกิดขึ้นข้างล่างนะครับเนี่ยให้สังเกตที่ Google Lab นะครับ เว็บไซต์ก็คือ labs dot google นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับอ่าเราคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะเจอหน้าของเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์ม Flow ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกที่ Create with Flow นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา sign in ด้วย Google นะครับเราต้องมาเข้าสมัครเข้าไปด้วย Google นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีอีเมลเกิดขึ้นที่หน้าจอนะครับ แล้วแต่ว่าใครมีเมลกี่ตัวนะครับ เราก็เลือกเมลที่ต้องการนะครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกตรงนี้หรือไม่ติ๊กถูกก็ได้นะครับ แล้วกด next นะครับ จากนั้นนะครับจะมีเรื่องของนโยบายของ Flow นะครับ เราก็ทำการกดปุ่มนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงไปข้างล่างครับ ให้สุดนะครับ ให้สุดเพื่อให้ปุ่ม continue มัน active ขึ้นมานะครับ เมื่อปุ่ม continue ขึ้นมาเราก็กดปุ่ม continue ครับ นี่คือการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าแรกของ Flow นะครับ การใช้งานก็เริ่มจากเรานะครับ คลิกเข้าไปที่ Flow นะ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเปิด Flow ขึ้นมานะครับ จากนั้นหน้านี้คือหน้าแรกนะครับ ถ้าเราคลิกกดที่ Project นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้สำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะใช้แบบฟรีได้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะใช้สร้างคลิปเราต้องไปลงทะเบียนสมัครใช้บริการแบบเสียตังค์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำได้ด้วยการกดเข้าไปปุ่มตรงนี้ครับ สมัครใช้บริการ จากนั้นนะครับหน้านี้ขึ้นมานะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าการใช้บริการนี้มันเป็นการอัปเกรด Google เอ ไอ Pro ก็คือบัญชีของ Google นั่นเองนะครับ ซึ่งจ่ายรายเดือนอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นก็คือถ้าเราสมัครใช้งานวันนี้นะครับ เดือนแรกเราไม่ต้องจ่ายเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เราจะเริ่มจ่ายเมื่อครบ สามสิบ วันก็คือใช้ฟรี หนึ่ง เดือนนะครับนะถ้าเราพอใจก็กดสมัครใช้ Google เอ ไอ Pro ไปเลยนะครับ เมื่อเราสมัครเข้ามานะครับ ระบบเขาจะให้เรากรอกข้อมูลการจ่ายเงินว่าเราจะจ่ายที่ไหนด้วยบัตร A บัตรอะไรนะครับ นี่ให้เลือกตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นบัตรของธนาคารหรือจะเป็นบัตรของที่เรามีนะครับ ในที่นี้ผมจะให้พวกเรานะครับ จ่ายด้วย True Wallet หรือ True Money นะครับ ซึ่งง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอป True Wallet หรือ True Money เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อตรงนี้เลยนะครับ ระบบขึ้นมานะครับ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครในบัญชีของ True Money นะครับ หรือ True Wallet นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้วกดถัดไปนะครับ จากนั้นระบบจะให้เราใส่หมายเลขประชาชนของเราหรือเจ้าของ True Wallet นั่นนะครับ เราก็ใส่หมายเลขประชาชนเข้าไปกดถัดไปนะครับ จากนั้นระบบจะส่งรหัส โอ ที พี นะครับ ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของบัญชีนะครับ เราก็เอาหมายเลขเบอร์โทรรหัสที่ส่งไปให้มาเติมลงตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมาหน้านี้เรากดปุ่มอนุญาตครับ จากนั้นระบบจะให้ใส่ชื่อเจ้าของบัญชี แล้วก็กรอกลงไปเลย เป็นชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษตามบัตรของเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กรอกลงไปเสร็จก็กดบันทึกครับนะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อข้อมูลถูกต้องนะครับ ระบบก็จะให้เราดูว่าเออนี่หมายเลขเบอร์นี้นะเจ้าของบัญชีคือใคร เราก็กดสมัครใช้บริการ ระบบจะทำการหักเงินใน True Wallet ของเราซึ่งเราต้องเตรียมเอาไว้นะครับ แต่ว่าในการสมัครในโปรโมชั่นนี้ระบบจะไม่หักเงินนะครับ สมัครเสร็จปุ๊บเงินยังอยู่เท่าเดิมครับ เราได้ใช้ฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่าย เจ็ดแปดร้อย นี่นะครับอ่าเราก็ใช้ฟรีไปหนึ่งเดือน มันจะเริ่มหักเดือนต่อไปนะครับอ่านี่คือสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัครเรียบร้อยแล้วเราเป็นโปรแล้วครับ ยังไม่จ่ายเงินเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดปุ่มนี้เลยนะครับ ปิดปุ่มนี้เลย จากนั้นระบบจะให้เราเห็นว่าสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการสมัครเข้าไปใช้บัญชีนี้นะครับ แบบโปรเนี่ยมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ อ่านดูนะครับนี่ Flow เข้าถึงเครื่องมือภาพยนตร์ด้วย เอ ไอ ที่สร้างขึ้นสำหรับ VEO โดยเฉพาะนะเรามีจะได้รับเครดิตนะครับ ในการสร้างคลิป หนึ่งพัน เครดิตนะครับ ต่อเดือนนะครับ สิ่งที่รวมอยู่ในแพ็กเกจนอกจากจะได้ใช้ VEO สาม แล้วเรายังใช้ Gemini Pro เรายังใช้ Notebook แอล เอ็ม เรายังใช้ Viz Pro เรายังใช้อื่นๆได้ รวมถึงพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ของ Google อีก สองพัน จิกะไบต์นะครับ หรือ สอง ที บี นะครับ โอ้โห เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ ซื้อทีเดียวได้ใช้หลายอย่าง เมื่อเราพอใจแล้วก็กดลงไปที่ Flow ไปที่ Flow นะครับ เมื่อไปที่ Flow เสร็จมันก็คือหน้าแรกของการที่เราจะเริ่มต้นใช้ Flow นะครับ เริ่มต้นจากการกดที่โปรเจกต์ใหม่นี้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกวิธีการสร้างนะครับ ว่าเราจะสร้างแบบไหน กดปุ่มสามเหลี่ยมน้อยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะสองหัวข้อนะหัวข้อที่สามยังไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เลือกดูตัวแรกนะครับ เปลี่ยนข้อความเป็นวิดีโอ คือเราสามารถเขียนข้อความหรือ prompt ให้ VEO เนี่ยสร้างเป็นคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เราไปดูนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เขียน prompt ลงไปว่าคุณต้องการสร้างคลิปวิดีโออย่างไรนะครับ เขียนลงไปเลยนะครับ ทางที่ดีก็คือเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคุณไม่ถนัด คุณก็เขียนเป็นภาษาไทยและก๊อปไปให้ chatgpt สร้าง prompt เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะครับนะแล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็เอามาวางนะครับ นี่คือ prompt ภาษาอังกฤษที่ chatgpt เขียนให้นะครับ ผมก็พิมพ์ภาษาไทยแล้วให้ chatgpt เขียนคลิปเอ่อเขียน prompt เพื่อสร้างคลิปนะครับ มันได้มาแบบนี้เราก็มาวางลงไปนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มตรงนี้ครับอ่าเมื่อกดปุ่มเสร็จ VEO ก็จะทำการประมวลผลแล้วก็จะเริ่มสร้างนะครับ โดยจะใช้เวลาสร้างคลิปละ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ นี่ครับ ผมสั่งให้เขาสร้างรูปชาวนาไทยกำลังแบกไถ แล้วก็จูงควายนะครับจูงควายจูงวัวนะครับ จูงวัวบนคันนานะครับนี่ครับ แล้วก็ทุ่งนาเนี่ยเป็นนาเป็นข้าวที่กำลังปักดำนะครับกำลังปักดำเห็นไหมนี่กำลังปักดำนะครับอ่านี่คือสร้างเสร็จแล้วนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเราสามารถเข้าไปดูได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับ เราไปดูกันเลยตัวอย่างนะครับอ๋อก่อนที่จะไปดูนะครับ ถ้าเราต้องการโหลดมาใช้นะครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีที่เอามือมาแตะที่บริเวณคลิปนี้นะครับ มันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาครับเนี่ยเราก็คลิกปุ่มนี้คือปุ่มดาวน์โหลดครับ มันจะมีการดาวน์โหลดให้เราเลือกได้สามวิธีนะครับเนี่ยวิธีภาพเคลื่อนวิธีแรกคือภาพเคลื่อนไหว ขนาดความละเอียดต่ำนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นภาพวิดีโอขนาดความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี นะเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้คืออความละเอียดปกติมาตรฐานที่เขาตั้งไว้นะครับ ส่วนตัวล่างนี่คือเพิ่มความละเอียดเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ตรงนี้ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ มันจะได้ความละเอียดที่สูง แต่เราต้องรอนิดนึงนะครับนะผมกดตรงนี้นะครับ ระบบจะทำการเพิ่มความละเอียดให้กับเรา ซึ่งต้องใช้เวลาสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาแจ้ง เราก็กดที่ดาวน์โหลดครับ จากนั้นนะครับ เราจะเข้าไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นี่คลิปนี้นะครับ ครับนี่คือคลิปที่สร้างมาจากข้อความเมื่อสักครู่นะครับเป็นไงครับ เหมือนจริงมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับ สามารถที่จะนำไป ปฏิบัติได้ขอให้ทุกคนไปทดลองใช้แล้วก็ฝึกปฏิบัตินะครับ เพื่อสร้าง สิ่งคอนเทนต์ที่คุณต้องการให้ได้มากที่สุดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกดกระดิ่งก็ รีบกดให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ